สาม หนังสือเล่มหนึ่งมี สี่ร้อยห้า หน้า สุคนอ่านไปแล้ว สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า ของหน้าทั้งหมด ยังเหลือหนังสืออีกกี่หน้าที่สุคนยังไม่อ่าน แล้วก็เขียนวิธีทำ กำหนดมาว่าหนังสือมี สี่ร้อยห้า หน้า มี สี่ร้อยห้า หน้า สุคนอ่านไปแล้ว สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า ของหน้าทั้งหมด สุคนอ่านไป แล้ว ไอ้สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า ของหน้าทั้งหมดเนี่ย ของก็คือการคูณ หน้าทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่ร้อยห้า หมายความว่าสุคนอ่านไปแล้ว สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า คูณ สี่ร้อยห้า เราก็ใช้ ห้า มาหาร สิบห้า ก็เหลือ สาม สี่ร้อยห้า หาร ห้า ก็ แปดสิบเอ็ด ใช้ สาม มาหาร สาม เหลือ หนึ่ง แปดสิบเอ็ด หาร สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด มันก็เท่ากับ สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หน้า โจทย์ถามว่ายังเหลือหนังสืออีกกี่หน้าที่ทุกคนยังไม่อ่าน ยังเหลืออีกกี่หน้า ก็ยังเหลืออีก เราก็ต้องเอาจำนวนหน้าทั้งหมดเนี่ยลบกับจำนวนที่สุคนอ่านไปแล้ว ก็เขียนเป็น สี่ร้อยห้า ลบ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด หน้า อ่า ก็ดังนั้น ยังเหลือ อีก หนึ่งร้อยแปด หน้า ที่ทุกคนยังไม่อ่าน นี่ก็จะเป็นคำตอบ